สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ คลิปนี้ ภูมิใจนำเสนอ ต้นนี้เป็นพิเศษครับ ไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้นะครับ นกหยิบครับ จะครบสี่ปีเดือนตุลาที่จะถึงนี้ครับ แต่ดูลำต้นดูทรงเขาเลยครับ สูงห้าเมตรแล้วนะครับ สูงห้าเมตร ไม่น่าเชื่อครับ ปีนี้หวังว่าจะมีลูกนะครับ นกหยิบครับ ของผมปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้ของน้องสาวของผมปลูกพร้อมกัน สูงยังไม่ถึง หนึ่งในสี่ของต้นนี้เลยครับ ปลูกในวันเดียวกันซื้อมาที่เดียวกันนะครับ ดู ดูโคน ดูโคน ใหญ่มากกิ่งก้านสาขาใหญ่มาก นะครับ สามปีหกเดือนได้นะครับ หกเจ็ดเดือนครับตุลานี้ครบสี่ปี ดูลำต้น อืม นกหยิบ นกหยิบบ้านเนิน จะได้ชิมรส จะได้เห็นลูกเร็วๆนี้แหละครับ เร็วๆนี้นะครับ ต้องได้กินลูกแน่นอนสำหรับต้นนี้ มังคุด มังคุดปีที่แล้วก็ดกอยู่ครับ มังคุดนี่ แปดเก้าปีครับ ดูฮะ สวยงามต้นใหญ่มากนะครับ มาดูนกหยิบดีกว่าภูมิใจมากสำหรับต้นนี้ ปลูกเดือน ตุลานะครับปลูกเดือนตุลาปี หกสามนะครับ ตุลานี้ครบสี่ปี สวยงามจริงนกหยิบ โดยสภาพโดยรวมครับ หน้าฝนก็จะดูดีหน่อย ก็จะสดชื่นหน่อย โอเคครับผม คลิปนี้ พาชมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ